เด็กไทยฉลาดน้อยลงค่ะ
ข้อสอบอะมันก็ออกยากเกิน
ก็ผมว่าข้อสอบยากไปครับ
คิดว่าอาจจะเป็นเพราะข้อสอบยากด้วย แล้วก็คือเราแบบไม่ไม่ไม่สนใจที่จะแบบไม่ได้จอบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
คิดว่าข้อสอบ ข้อสอบมันก็ยากครับ
ไม่ได้ยากนะครับ
ในตัวผมผมว่า เด็กไทยฉลาดน้อยลง
ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นทั้งสองอย่างอะค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าข้อสอบมันก็น่าจะมีมาตรฐานของเขาอะค่ะว่ามาตรฐานเขาอยู่ในระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเด็กไทยน่าจะเรียนอ่อนลง
แต่ว่าเนื้อหายังเรียนไม่ถึงเขาก็ออกแล้ว แต่บางทีอะไรที่เราอ่านมาเยอะๆมันไม่ค่อยชอบออก
แล้วก็ เหมือนกับว่าเด็กมันเหมือนกับ เตรียมพร้อมไม่ไม่ทันอะไรเงี้ย
เพราะว่า ตอนนี้มาตรฐานเด็กไทยมันก็ต่ำลง ผมว่าเขาที่ทำไม่ได้เพราะเพราะว่า ไม่ค้นค้นขวาค้นค้นขวายหาความรู้มากกว่า
ก็เหมือนแบบข้อสอบมันก็คนละแนว กับที่ไปเรียนมาไปเรียนพิเศษอะไรพวกนี้มา มันสอนคนละแบบ
ครับครับ เพราะว่า ข้อสอบผมว่ามันไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเทียบกับเรียนอื่น หรือแม้แต่บางบางที แต่หลาย ๆ คนเขาก็บอกว่าข้อสอบมันยากไป แต่สำหรับผมผมว่าเรายังไม่เต็มที่กับข้อสอบตรงนี้
หนึ่งก็คือการเตรียมตัวของเด็กไทยอย่างเงี้ยมันอย่างที่รู้ก็เด็กเด็กไทยเนี่ยอ่านหนังสือน้อยกว่าประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อสอบก็มีการเปลี่ยนไปในวิชาแบบ แกด อังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แกด ไทย ก็งงงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจทำให้แบบคะแนนมันไม่ค่อยดีเหมือนปีผ่านๆมาค่ะ